สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่แม็กวันนี้เราจะมาทำภารกิจนะคะไหว้พระ สามวัดในเวลากันแต่วันนี้เราไปอยู่ร้านแม็กนะคะทุกคนอาจจะเสียงดังนิดนึงรอเพื่อนเพราะวันนี้เพื่อนบอกว่า late ได้นะเราก็เลยlate สรุปแม่ง late กว่าเราไม่เป็นไร มะนาวทักมาบอกว่า late เราก็เลยมาอยู่ร้านแมคโดนัลด์ตรง อนุสาวรีย์รออยู่กัน ได้มาเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือแม็กมัฟฟินนะ อันเนี้ยเป๊ปซี่ อันเนี้ยชามะนาวในใจถามคำแรกคือผู้สั่งทำไมมาสองแก้ววะ ก็เนาะแล้วก็ iPad ไอ YouTube กูฉันก็ไม่ได้ ก็คือรอเพื่อนนะจ๊ะ วันนี้หรอ วันนี้เราจะไปไหว้พระสามวัดล้างซวยพวกเราสองคนนะคะ
เออ
บอก
สามหรือสี่
เชียร์จำไม่ได้สามหรือสี่วะ
สามหรือสี่เอาดีๆเมื่อวานเพิ่มมาอีกวัดหนึ่งนี่งงเลยอ้าวสรุปตกลงนี่จะวัดไหนกันแน่
เดี๋ยววันนี้ก็รู้เองว่าสามหรือสี่เดี๋ยวให้นับจำนวนเอา
วันนี้วันวิสาขาต้องแน่หน่อยต้องล้างทำบุญเข้าวัดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้บาปหนัก
<laughs> อย่าเรียกว่าหนาพวกเราดวงตกว่าปีนี้มือเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวไปนี่กันเอาของก่อน24มึง
โอเคเดี๋ยวเบลเพื่อนเอาของก่อนดูนะเพื่อนไปเอาของ ดูดิเพื่อนจะสั่งอะไรส่วนเอายังไม่ถึงคิวเหรอ อ๋อ เอาอะไรอ่ะ
เราตัง
อ๋อเอาทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ชำระตังค์
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาไปจ่ายตังค์ก่อน แป๊บนึงนะมึงแต่งตัวดูดีกว่ากูเยอะอะไรคือการแบบ
อ่า พอดีว่าซักทันอ่ะ
แล้วดูเสื้อหน่อยขอดูเสื้อหน่อยดิ
ฮะ
ดูเสื้อหน่อยดิ
ไม่ดูจะ
ไอ้เหี้ยแล้วดูการแต่งตัวเพื่อนดูดีกว่ากูเยอะแล้วดูกูกูแต่งอะไรของกูเนี่ยมึงคือ
เขาเรียกว่าสไตล์ในการแต่งเว้ยจะแต่งยังไงก็ได้ไม่ต้องยุ่งหรอกไม่ต้องไปนี่หรอก
ดูกูโอ้ตาย อ๋อกินเพื่อกินโจ๊กกับกาแฟอุ้ยกาแฟสวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยอย่าไปถ่ายเดี๋ยว PDPA นะมึง
โอ้ขอโทษแต่ยังหันไม่สุดเลย อุ้ยกาแฟสวยมากเลยมึงโอ้โห
แต่เฮียอะไรคนข้างๆกู เซ็นเซอร์ให้กูด้วย
อุ้ยโจ๊กน่ากินอะกูสามารถขโมยของมึงกินได้ปะ
ได้กินได้ถ้ากินได้นะ
อ๋อมึงใส่อย่าบอกนะมึงใส่พริกอะ
ใช่ถูกต้อง
พริกอะไรวะน่ะ
มีไข่
อ๋อ เมื่อเช้าจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าอ่ะกูตื่นมาใช่ปะมึงรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ตื่นมาแปรงฟันใช่ไหมอ๋อ
ลืมชาร์จโทรศัพท์
กูว่า
มึงกูหลับตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยคิดดูเอา แต่แล้ว ตอนนี้ไอ้เหี้ยดูเหนื่อยนะพวกเราเนี่ย พวกเราจะไปไหนนะเพื่อน
เริ่มแรกเลยภูเขาทอง
นู่นอยู่ตรงโอ้โหต้นไม้บังอาชิบหาย
นี่ภูเขาทองภูเขาทองนี่ภูเขาทองนี้
ไม่เห็นดิ
ต้นไม้บัง
แล้วเส้นทางของเราอ่ะเดินจากแมคโดนัลล์ มายันเนี่ย นึกถึงสมัยมหาลัยเนาะที่เราเดินกันบ่อย้
โอ เดินกันบ้านเล่นเลยแหละ
สมัยนั้นแม่งคือแม่งแบบฟิตกันได้ไงวะถามแค่นี้ก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวถึงวัดภูเขาทองแล้วเราจะถ่ายกันนะคะเดี๋ยวพาไปดูว่าภูเขาทองทำไมถึงเราไปไหว้กันโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภูเขาทองเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ปัญหาคือเรามาแบบว่า
เฮ้ยเนยติดท่อด้วยเอาลืมไปกินไม่ได้
แต่ตัวเองลดน้ำหนักอยู่ไม่ใช่เหรอมึง
เออ งดเยอะแหละเดี๋ยวไอ้นี่ไขมันยิ่งพอกตับใจเย็นๆค่าตับสูงไม่ดี
แต่เมื่อกี้คนพูดคนแรกคือมึงนะ
เออมันน่ากินแต่ไม่กินไงเออ
แต่คนพูดคนแรกคือนี่ไอ้นี่คนพูดคนแรก แล้วบอก
ไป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 
แล้วตอนนี้เราจะไปขึ้นไหว้ตรง ไหนนะ
ข้างบนข้างบนตรงยอดเจดีย์
เราจะมาดูกันว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาจะเสริมเรื่องอะไรบ้างเพราะเราเคยไหว้แล้วเคยขอได้แล้วเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวพาไปดู
เอามาไหว้ชำระบาปที่เราเคยทำกันไว้
ว่าเราเป็นคนช่วยว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่บาปหนัก เข้าวัดนี้ต้องสะทกสะท้านหน่อยร้อนร้อนเกินไป
ร้อนเกินไปโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่วัดกันโอ้ยเหยียบแล้ว อ้าวเหยียบไอติม ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะข้างบนมันมีกี่ขั้นนานเนี่ย
ไม่รู้
นี่ไงนี่ไงมีคนบอกนี่ไง
นี่ไง
ตาย
344 ขั้น
ไปขึ้นไปให้สุด
ไปเดี๋ยวเลิกถ่ายกันเพราะว่านี่
เออต้องมีใช่ต้องมีสมาธิขออนุญาตก่อนนะทุกคน
เมื่อย
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะ แต่พอดีเราพาเพื่อนมา เราก็จะบอก
โอ้ยเจ็บตา
<laughs> แล้วมันมีทริคมาไปเจอที่ TikTok มาเว้ยเขาบอกว่ามีเงิน21 บาทอะแล้วไปใส่ตรงสะดือตรงนั้นอะ
อ่า
เขาบอกว่าถ้าเราขออธิษฐานเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอะแล้วเราจะได้ทันที
อ๋อเอาไว้ห่างๆก็ได้ไหม
เออใกล้ๆไปอ่ะเราลองไป
เห็นแต่หน้า
เราไปลองทำกันไหม
อ่ะเชิญเลยอย่าถือกล้องไว้ให้
อ่ะ <laughs> คนเรานะโอเคเดี๋ยวไปทำวิธีก่อนแป๊บนึงนะ
Good idea, you see?
เรียบร้อยแล้วทุกคนเราไหว้ที่วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองเรียบร้อยแล้วทุกคนต่อไป สถานที่ต่อไปที่เราจะไปไหว้นั่นคือ
สุดท้าย
<laughs> เหมือนคนเหนื่อยอยู่คนเดียวอะ
Energy เยอะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ตอนขึ้นบันไดไม่ไหว
ไม่ไหว ต่อไปก็คือสถานที่ต่อไปก็คือวัดสุทัศน์นะคะอยู่ตรงที่
เสาชิงช้า
ต่อชิงช้า
ตรง
นะคะ
ใกล้ๆที่ว่าการกรุงเทพ
ใช่ก็คือ
ศาลาว่าการกรุงเทพ
ใช่เราจะไปทำพิธีนะคะถอนคำสาบาน เพราะว่า ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วมึงอะ
24ใครถอนไม่มีถอนเลยล่ะ
20 ปีนี้มานัด24เรากันยา25ดูชีวิตพวกเราคือแบบว่า วายป่วงมากนะคะเราก็จะไปถอนคำสาบานตรงวัดสุทัศน์กันซึ่งวัดสุทัศน์
ไปไหว้พระก่อนแล้วมึง
แต่
ไปถอนเลยเหรอ
กูจะต้องถอนแหละเพื่อนกูต้องถอนแต่มึงไม่เป็นไรไง
อ๋อ
ไปไหว้พระได้ซึ่งวัดสุทัศน์เนี่ยจะมีหลวงพ่อที่เขาไปถอนคำสาบานเห็นเป็นในเต็ม TikTok นั่นคือหลวงพ่อ
กลับสิ
โอเคหลวงพ่อกันฟีนะคะจะบอกว่า จากภูเขาทองอะไปยันตรงวัดสุทัศน์อะ จำทางได้ปะ
จำได้
คือ
เดี๋ยวเดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
ตรงไปเดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวเรา ไปกันดูสภาพแล้วมีคนเดียวที่หอบอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วดูเพื่อนเดี๋ยวดูเพื่อนดีๆนะ มึงมันต่างกันลิบโลกกับเมื่อกี้มากเลยตอนขึ้นบันได เป็นไงนะเพื่อน
เหนื่อยเลย
แล้วตอนเนี้ย
มันชันน่ะ โอ้สบาย
ไหนเราทำท่าสบายดิเพื่อน นี่
เหมือนคนกำลังสำเร็จความใคร่
ฮะ นี่วันนี้วันพระยังจะพูดอย่างนี้อีกนะ
มันพระมันเจ้ายังไม่เว้นกันเลยฮะ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเราไปตรงวัดสุทัศน์กันทุกคนตอนนี้เห็นเสาชิงช้าของคุณไหมใกล้จะถึงแล้วแป๊บเดียวเองมั้งมึง
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียว แล้วเราถ้าคุณอยากเดินทุกคนขี้เกียจก็ให้มานั่งรถไปเลยไม่แนะนำ
อุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่ อุ้ยมีร้านอาหารเต็มเลยอ่ะ เนี่ยที่พูดอะคือหิวแหละ มาเดี๋ยวเราข้ามถนนกันดี
อ่ะ
ทุกคนตอนนี้อยู่วัดสุทัศน์เรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่ได้เข้าข้างในนะประเด็นคือเห็นตรงนี้ไหมเสาชิงช้าคืออยากทำหลายรอบมากเลยเว้ยว่าร้านอาหารในเสาชิงช้าแต่ประเด็นคือ
อ่า
ดูหุ่นตอนนี้ก่อน
ต้องรอก่อนนะ
ต้องรอก่อนนะรอมีงบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะไปวัดสุทัศน์กันเราจะไปทำถอนคำสาบานแล้วพาเพื่อนไปขอเรื่องงานด้วยคือทุกวันนี้เพื่อนยังไม่ได้งานสักทีเราให้เพื่อนได้งานก่อนได้ปะ
เออ เออ
แย่อะไรอ่ะ
ฮะ
มีแต่ละวะ
ไม่รู้ไม่ใช่เราอยู่ตรงเกาะกลางมันจะไปบีบแตรเพื่ออะไรนะ
เอ้า คนผิดเลยก็สงสัยไปก่อนแล้วต้องผิด ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุทัศน์เรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาที่เราเจอเมื่อกี้คือ
คนเยอะ
ใช่คนเยอะแล้วหลวงพ่อกันฝิ่นคือเราไหว้ไม่ได้แต่ว่า
เราว่าข้างนอก
เราไหว้ข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือเราจะไปไหว้ข้างในตรงข้างในนั้นงั้น
ข้างในข้างหลัง
ข้างในข้างหลังนะคะทุกคนแต่ข้างหน้าเรา
ตรงนี้โบสถ์
ใช่เราต้องทำไมต้องพูดเสียงเบาๆเพราะอะไรปะข้างในเนี้ยเงียบ
เงียบ บอกว่าเป็น
ใช่แต่เราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนตอนนี้ถึงวัดเทพมณเฑียรแล้วเราเข้าข้างในแต่ปัญหาคือ ข้างในน่าจะถ่ายไม่ได้เนาะเพื่อนเนาะ
เออถ่ายได้ แล้วปิดเดินทาง
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังทุกคน ก็เราไหว้วัดเทพมณเฑียรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ปัญหาคือเราไม่สามารถ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างในได้
ถ่ายรูป
ซึ่ง ต้องถามบรรยากาศเหรอ บรรยากาศที่เราเจอคือเงียบ มาก
เงียบสงบ
ใช่ แล้วเราไปถามพราหมณ์เนาะว่า ถ้าเราจะขอเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ไปไหว้ท่านองค์ไหน ซึ่งมีผลเฉลยคือองค์ไหนบ้างเพื่อน
มีพระแม่ อุมา แล้วก็อะไรต่อนะลืมแล้ว
เอา พระนางสีดากับพระอะไรจำไม่ได้อีกองค์หนึ่ง
พระนางสีดากับพระราม
แล้วก็มีพระพุทธเจ้าด้วยเนาะให้เราก็ขอเรื่องทั้งงานและทั้งเงินเราก็ ขออธิษฐานไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ตอนนี้กำลังจะไปที่ไหนนะ
กำลังจะกลับบ้าน
กำลังจะกลับไปกินข้าวกันนะคะ ที่ สี่คนบางแค นะคะ
คุณดูหน่อยนะครับ
เหนื่อยดิ3 วันในวันเดียว แต่ที่เหนื่อยสุดเพราะอะไรวะอันตรงไหนรู้ป่ะภูเขาทอง
ทองนี่คือแบบไม่ไหว
โอ้โหชันมาก
ปวดขา
ใช่แล้วก็เราจะกำลังกลับนะคะ ก็ จบคลิป vlog 1 วันการไปไหว้พระเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราและตัวเพื่อนด้วยนะฮะ จริงๆตอนแรกจะให้เพื่อนขอเรื่องความรักแต่เพื่อนบอกว่าไม่เอาดีกว่า ทำไมอ่ะเพื่อนขอความรักมันไม่ดีตรงไหน
นี่มันไม่ดีเรารอโอกาส เรารอโอกาสดีกว่า เดี๋ยวจะมาของมันเองอะไร
โอกาส นะคะ คลิปนี้อาจจะแบบไม่ถูกใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคน
คอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ด่ามันได้เลยครับ
ตุยแยะเลยนะคอมเมนต์ก็ไม่ได้ติชมกันไม่ได้เราจะปรับปรุงพัฒนานะครับทุกคนวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบายทุกคนหน่อยเพื่อน
กดไลค์กด subscribe เห็นแต่หน้าเว้ย กดไลค์กด subscribe ให้ช่องอะไรครับช่องอะไร
Life is me ด้วยนะจ๊ะ
ไลค์อีกดีด้วย
นะคะ
งั้นก็ลาไปก่อนนะปิดคลิปไปแค่นี้แหละไม่ต้องถ่ายหน้ากูเยอะ
บ๊ายบาย